โรงเรียนบ้านหนองแดง สพปนมสามนะคะ ก็ได้ต้อนรับท่านผอ.กนกพัก เวียงศรีมานะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลุงตะเคียนนะคะ อำเภอห้วยแถลง สพปนมสองนะคะ ก็กราบขอบคุณ ท่านอย่างสูงเลยนะคะที่ ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กิจกรรม PLC และก็จัดการเรียนรู้เชิงรุกนะคะ ทางโรงเรียนบ้านหนองแดงของเราก็จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับกิจกรรม PLC นะคะ โรงเรียนของเราก็เริ่มต้น การจัดกิจกรรม ชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC ก่อนนะคะ โดยการรวมทีมคณะครูของเรานะคะ เป็นกลุ่มสาระเพื่อที่จะมาวิเคราะห์สภาพปัญหาก่อนว่าการจัดการเรียนการสอนของกลุ่มสาระแต่ละกลุ่มสาระมีปัญหาอะไร แล้วก็หาแนวทางในการแก้ปัญหาร่วมกัน ซึ่งก็จะสร้างเป็นนวัตกรรมนะคะขึ้นมา แล้วก็นำไปใช้ในการแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอนนะคะ แล้วก็ ต่อไปนะคะเราก็จะเน้นให้ครูเขียนแผน Active Learning แล้วก็ให้คุณครูมีการประเมินการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยการให้คณะครูทุกท่านมีส่วนร่วมในการเป็นคณะกรรมการประเมินนะคะ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกันหลังจากการสอน Active Learning เสร็จ เราก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้ข้อเสนอแนะ การจัดการเรียนการสอนเพื่อที่จะให้แผนการสอนเราสมบูรณ์แบบนะคะ เราก็จะทำภาคเรียนละหนึ่งครั้งนะคะ ในการนิเทศการเรียนการสอนแบบ Active Learning แล้วก็ ความเป็นมาจริงๆนะคะ โรงเรียนของเราแต่ก่อนที่เราดำเนินการ PLC เราก็ไม่ได้ดำเนินการเต็มรูปแบบนะคะ แต่ ด้วยการที่เรามีโรงเรียนต้นแบบก็คือโรงเรียนบ้านโคกสะอาดนะคะ อยู่ จังหวัดสระบุรีนะคะ ก็โรงเรียนเราก็ได้นำคณะครูเราไปศึกษาดูงานที่โรงเรียนบ้านโคกสะอาด แล้วก็ได้นำรูปแบบกระบวนการ PLC มาใช้ที่โรงเรียนเราเต็มรูปแบบเลยนะคะ แล้วก็มีการ จัดกิจกรรมอบรม การจัดการเขียนแผนเรียนรู้เชิงรุกให้กับคุณครูนะคะ ตอนนี้โรงเรียนบ้านหนองแดงเราก็ถือว่าได้เปิดห้องเรียน PLC นะคะ เพราะว่าโรงเรียนเราดำเนินการแล้ว ประสบความสำเร็จนะคะ ทั้งด้าน ครูทั้งด้านผู้เรียนแล้วก็ด้านสถานศึกษานะคะ เพราะว่า ครูเรานะคะได้พัฒนาในการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ทุกคนทั้งโรงเรียนเลย แล้วก็ไปพัฒนาผู้เรียนนะคะ ให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์การเรียนที่สูงขึ้นนะคะ ซึ่งกิจกรรม PLC นะคะ ส่งเสริมให้ครูเราเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning แล้วก็มีนวัตกรรมในการแก้ปัญหานะคะ ซึ่งก็จะทำข้อตกลงนะคะ ในการแก้ปัญหา พี เอ กับผอ.โรงเรียนซึ่งมาจากนวัตกรรมที่ได้รวมกลุ่ม PLc นะคะ เราก็ถือว่าโรงเรียนเราประสบความสำเร็จ เพราะว่าเราก็จะมีผลลัพธ์ด้านผู้เรียนที่มีคุณภาพนะคะ ด้านผลงาน วิชาการทั้งผลสัมฤทธิ์ก็จะประสบความสำเร็จนะคะค่ะขอบคุณนะคะ